สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับเรายังคงอยู่ในหัวข้อหลักคือเติมเต็มความเชื่อในพี่น้องความเชื่อเนี่ยเราเราเจอสถานการณ์นะครับหลายๆอย่างเข้าไปมาเข้าเช่นเรื่องสุขภาพเรื่องปัญหาในชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องลูกก็แล้วแต่ ความเชื่อมันอาจจะหายไปได้นะดังนั้นเราเองก็ต้องเติมอยู่ตลอดเวลาและการเติมที่ดีที่สุดคือเติมด้วยพระวจนะของพระเจ้าเติมด้วยความเข้าใจโดยทูลขอสติปัญญานะมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาช่วยขยายความคิดขยายความเข้าใจกับเราเราจึงสามารถที่เรียนรู้และก็พัฒนาชีวิตฝ่ายวิญญาณเราได้เติบโตขึ้น การเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณตลอดกาลไม่ดีพี่น้องครับเราต้องพัฒนาจากเด็กฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะโดยการเติมเต็มนะความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับ ครั้งที่แล้วพี่น้องครับ อี พี ที่ผ่านมานะครับพูดถึงหัวข้อที่หนึ่งคือเติมเต็มความเชื่อด้วยความรู้และความเข้าใจมาดูด้วยกันวันนี้พี่น้องครับหัวข้อที่สองเติมเต็มความเชื่อด้วยการปฏิบัติและการลงมือทำ ปากบอกว่าเชื่อ ก็ต้องมาเช็คกันที่ภาคปฏิบัติพี่น้องครับน่าเสียดายพี่น้องครับคริสเตียนหลายคนเน้นแต่ภาคทฤษฎี นะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ก็จริงฟังอาจารย์เทศก็จริงแต่ไม่ได้ไปเวิร์กช็อปฝ่ายวิญญาณเลยไม่ได้ลงมือปฏิบัติวันนี้กลับใจใหม่นะครับพี่น้องเมื่อเราฟังคำเทศนาแล้วนะครับ นักเทศท้าทายอาเมนไหมครับพี่น้องหลายคนก็ตะโกนเสียงดังนะครับอาเมนฮาเลลูยาแต่เวลาเจอสถานการณ์จริงหลายคนไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้พี่น้องครับเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันใหม่นะครับวันนี้มาดูด้วยกันรายละเอียดนะครับความเชื่อที่แท้จริงต้องแสดงออกผ่านการกระทำนะการเติมเต็มความเชื่อด้วยการปฏิบัติและการลงมือทำจะช่วยเราได้สัมผัสประสบการณ์ตรง อาเมนพี่น้องเนี่ยผมหนุนใจพี่น้องคริสเตียนหลายคนว่าอย่าพยายามที่มีประสบการณ์แบบทางอ้อมพี่น้องครับอย่างเงี้ยสมมุตินะฮะเราฟังแต่ คำพยานคนอื่นเราตื่นเต้นเข้าไปด้วยแหมเราตื่นเต้นมากที่เขาหายโรคเราตื่นเต้นมากที่เขาได้รับการช่วยกู้อย่างอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าแต่ตัวเราเองกลับไม่มีประสบการณ์ตรงกับพระเจ้าเลย บ่อยครั้งที่เราเก็บคำพยานคนอื่นมาเล่าต่ออีกทีหนึ่งพี่น้องครับ คำพยานที่เรามีกับพระเจ้านั้นสำคัญนะครับ คือโดยตรง ด้วยตัวเองเหมือนอย่างที่ผมถูกฟ้องล้มละลายก็ดีนี่เป็นประสบการณ์ตรง หรือการยกโทษให้อภัยกับผู้อื่นนะครับเมื่อเขาโกงเรานี่เป็นประสบการณ์ตรงโดยผ่านและผ่านความรู้ความเข้าใจจากพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ผ่านจาก ความคิดของเราเองแต่ผ่านจากความคิดของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องครับตามที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าแล้วบัญญัติพูดเรื่องนี้ว่ายังไงพี่น้องครับเมื่อเราเจอสถานการณ์หลายอย่างในชีวิตบางครั้งก็ไม่เขาเรียกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับแต่ในเมื่อต้องเกิดขึ้นนะเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความเข้าใจผมเชื่อคริสเตียนทุกคนที่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีคือคุณมีความเข้าใจนะในเมื่อมีความเข้าใจแล้วพี่น้องครับมีความเชื่อแล้วก็ต้องนำออกมาเป็นภาคปฏิบัตินะครับเพื่อเราสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้และก็ส่งผลลัพธ์นะชัดเจนนะออกมาเป็นการกระทำใช่ไหมพี่น้องบอกว่าเชื่ออย่างนี้บอกว่าเชื่อและการอธิษฐาน เชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ก็ต้องกล้าอธิษฐานกล้าทูลขอต่อพระเจ้าพี่น้องครับทุกปัญหาที่เราเผชิญอยู่นั้นเราต้องมั่นใจว่าในเมื่อพระเจ้าตรัสว่าไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระองค์พี่น้องเชื่อไหมครับถ้าเชื่อพี่น้องต้องอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราเหมือนที่ผมเจอสถานการณ์หลายอย่างพี่น้องครับมันเกินความเข้าใจเกินกำลังของผมหรือก็ของมนุษย์ที่ผมจะ โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือก็ได้ มีทางเดียวคือแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าด้วยความเชื่อและออกมาเป็นการกระทำคืออธิษฐานกับพระเจ้าทูลขอความช่วยเหลือที่นะครับมาจากพระเจ้า ซึ่งจะยิ่งส่งเสริมและหรือเสริมสร้างความเชื่อของเราให้มั่นคงและลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะเป็นการลงเสาเข็มพระวิญญาณพี่น้องครับการที่คริสเตียนหลายคนมาเชื่อพระเจ้าแบบผิวเผินแล้วก็ไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าในเรื่องฤทธิ์เดชของพระเจ้าพี่น้องครับกลับใจใหม่ เราทุกคนต้องมีประสบการณ์ตรงกับฤทธิ์เดชของพระเจ้าอย่างนี้สมมติมีประสบการณ์ตรงกับการประกาศข่าวประเสริฐเพราะเชื่อว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดช ในเมื่อเชื่อว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชก็ต้องกล้าประกาศออกมาเป็นการกระทำต้องฉวยโอกาสพี่น้องครับคนรอบข้างเราหลายคนยังไม่เป็นคริสเตียนจะเป็นเพื่อนเราคนในครอบครัวของเราหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เราไปซื้อของก็บ่อยๆอย่างเงี้ยบางคนไปนั่งทานข้าวร้านนี้บ่อยๆถ้าจังหวะดีนะขณะที่พระเจ้าเปิดโอกาสให้กับเรานะทางร้านมีเราคนเดียวกับเจ้าของร้านสมมุตินะครับเหมือนที่พระเยซูนะครับไปนั่งรอนะหญิงรูปเวณีที่มาตักน้ำจำได้ไหมฮะที่เมืองสมาเรียจังหวะดีมากเลยพระองค์ฉวยจังหวะฉวยโอกาสตรงนั้นในการที่ประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าก็เหมือนกันบางครั้งเรามีโอกาสที่ดีที่เป็นพรกับผู้อื่นแต่หลายคนไม่กล้าประกาศไม่กล้าแสดงออกเป็นการกระทำเชื่อนะครับว่าพระเยซูนะครับทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจแต่บางคนไม่กล้าที่จะแสดงออกมาเป็นการกระทำนะวันนี้พี่น้องก็ต้องกลับใจใหม่นะครับพี่น้องครับมาดูตัวอย่างด้วยกัน นะก่อนถึงตัวอย่างพี่น้องครับมา ดูอีกนิดหนึ่งนะครับการเติมเต็มความเชื่อนะด้วยการปฏิบัติและการลงมือทำหมายถึงการที่เรานำเอาสิ่งที่เราเชื่อมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน พี่น้องเชื่อไหมฮะ เชื่อในเรื่องของฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยู่กับเราไหมครับถ้าเชื่อพี่น้องครับพี่น้องไม่น่าจะวิตกกังวลใดๆ หลายคนที่นั่งวิตกกังวลอยู่พี่น้องครับเพราะพี่น้องรู้สึกว่าพี่น้องโดดเดี่ยวลำพังไม่มีใครอยู่กับเราเลยนั่งสงสารตัวเอง ถ้าหากว่าเราเข้าข่ายเป็นแบบนี้พี่น้องครับระวังนะฮะซาตานมันก็จ้องเราทุกวัน น่าเสียใจนะครับพี่น้องคริสเตียนหลายคนกลายเป็นโรคซึมเศร้าทั้งทั้งที่ไม่ควรจะเป็นเลยนะครับเพราะอะไรครับ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ไม่เคยจากเราไปไหนอยู่กับเราตลอดไปจนกว่าจะสิ้นยุคด้วยซ้ำ ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อเรามีความเชื่อการปฏิบัติของเราก็ดีการกระทำเราดีเนี่ยที่ต้องสอดคล้องกับความเชื่อที่เรามีในพระเจ้าของเรานะฮะ เราต้องสัมผัสถึงความสงบในจิตใจ พี่น้องครับถ้าเรามาถูกทางนะครับใจเราจะนิ่งอะนะไม่วอกแวกไม่กระวนกระวาย ดังนั้นคริสเตียนคนไหนที่กำลังกระวนกระวายใจเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างพี่น้องครับพี่น้องไปผิดทางแล้ว คนที่อยู่ในทางพระเจ้าและเติมเต็มด้วยความเชื่อทุกวันทุกวันผ่านพระคำพระเจ้าผ่านการอธิษฐานใจจะนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะผมจำได้ตอนที่ ผมมีการสอบภาคปฏิบัติพี่น้องครับในส่วนของช่างยนต์ผมเป็นเด็กช่างกลมาก่อนนะช่างกลกสทบพี่น้องครับอาจารย์เนี่ยก็จะวางยาไว้เครื่องยนต์แต่ละเครื่องนะครับ คือเวลาสอบผมจำได้นะในช็อปใหญ่นะพี่น้องครับมีเครื่องยนต์สิบเครื่องเราต้องจับฉลากว่าเราจะได้เครื่องไหนใจก็ตุ้มๆต่ำๆพี่น้องครับไม่รู้จะได้เครื่องตัวไหนพี่น้องครับเป็นเครื่องเปล่าๆนะครับที่อาจารย์ก็นะ วางไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเมื่อหยิบกุญแจไปแล้วนะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องหมุนเครื่องไม่ติดมีอาการมีเสียงแบบนี้เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ละ ว่าอาการแบบนี้เสียงแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ก็เหมือนกันพี่น้องครับ เมื่อเราอยู่กับพระคำพระเจ้า อยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าวันนี้พี่น้องเจอสถานการณ์อะไรแล้วแต่ถ้าพี่น้องวิเคราะห์ผ่าน พระวจนะพระเจ้าด้วยความเชื่อและมั่นใจว่าเมื่อเราทูลขอสติปัญญาทูลขอความเข้าใจที่มาจากพระเจ้าที่เราสามารถที่จะอยู่กับปัญหานี้หรือแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยความคิดด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้า เราก็ต้องแสดงออกเป็นการกระทำเช่นสมมติพระเจ้าว่าจงนิ่งเสียก็ต้องนิ่งครับ ผมจำได้ ครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ อาจารย์วิรชัยถามผมนะ อาจารย์วิรชัยโกแวนะครับซึ่งเป็นพ่อผลยานผม เรื่องที่ผมต้องไปสู่ขอคุณหน่อยนะ พี่น้องครับ ถามว่าผมก็อยากแต่งงานพี่น้องครับแต่ผมไม่มีเงิน ไม่มีเงินแม้แต่ซื้อแหวนไม่มีเงินที่จัดงานแต่งงาน พี่น้องครับตอนนั้นผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าจำได้เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเงินเดือนแค่ สองพัน บาทเอง จะเก็บเงินเพื่อจะซื้อแหวนก็ยังไม่มีนะแต่เมื่อผมนั่งอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ ผมอธิษฐานกับพระเจ้าว่าอย่างนี้ครับพระเจ้าพระบิดา หากหญิงผู้นี้หรือคุณหน่อยเนี่ยครับ เป็นคู่พระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับลูก ขอทรงโปรดจัดเตรียมทุกอย่างให้กับลูกด้วย ผมอธิษฐานเสร็จแล้วพี่น้องครับใจผมนิ่งเลยผมไว้วางใจพระเจ้า ผมไม่ผมไม่เครียดแล้วว่าผมจะมีเงินไปสู่ขอไหมผมจะมีเงินจัดงานแต่งงานผมไม่สนใจเลย จำได้ตอนที่ผมขับรถอาจารย์เรือชัยท่านก็ถามผม จะให้พ่อไปสู่ขอไม่รู้จะทำอะไรบ้างจะนู่นนี่นั่นผมพ่อครับผมอธิษฐานกับพระเจ้าแล้ว แกถามพระอ้าวแล้วพระเจ้า ตรัสตอบอย่างไร ผมบอกว่าพระเจ้าใส่ผมนิ่งครับแกก็หัวเราะในรถนะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้องครับเพราะผมตอบความจริงผมบอกอธิษฐานแล้วพระเจ้าบอกจงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า และอีกข้อหนึ่งในเยเรมีย์ใช่ไหมครับเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้า ผมมั่นใจว่าถ้าคุณหน่อยภรรยาผมปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง เป็นคู่พระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมพระเจ้าต้องมีวิธีการของพระองค์ถึงแม้ผมจะไม่มีเงินสู่ขอไม่มีเงินแต่งงานก็ตามแต่ผมมั่นใจว่าพระเจ้าจะมีวิธีการของพระองค์เองเนี่ยพี่น้องมันก็ต้องแสดงออกไปเป็นการกระทำกล้าพูดกล้าชี้แจงถ้าใครถามเรานะเหมือนกันในวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ พี่น้องครับในพระธรรมยากอบบทที่สองข้อที่สิบเจ็ด ความเชื่อก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผล บอกว่าเชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแต่ไม่กล้าประกาศข่าวประเสริฐบอกว่าเชื่อนะครับ ในฤทธิ์เดชของพระเจ้าแต่ไม่กล้าวางมืออธิษฐานคนในพระนามพระเยซูคริสต์ทั้งที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเมื่อเราอธิษฐานในนามของพระองค์พระบิดาบนสวรรค์ก็จะประทานให้ เราบอกว่าเราเชื่อ แต่เราไม่กล้าปฏิบัติ เนี่ยแบบนี้พี่น้องครับ จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับวันนี้กลับใจใหม่ปรับโครงสร้างความคิดใหม่ถ้าพี่น้องบอกว่าเชื่อปฏิบัติต้องชัดเจน นะชัดเจนนะครับอีกข้อหนึ่งในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่เหตุฉะนั้นถ้าอาจจะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา แหมพระเจ้าเปรียบเทียบชัดเจนอยู่ในความมั่นคงในพระเจ้า เมื่อเราอยู่ในความมั่นคงด้วยความเชื่อพี่น้องครับถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายก็ตามเราก็ไว้วางใจพระเจ้าแต่ยิ่งเรามีประสบการณ์มากขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยเราผ่าน วิกฤตการณ์มาหลายอย่างเนี่ยผมเนี่ย ขึ้นลงขึ้นศาลมาแล้วเกือบจะติดคุกนะถูกโกงบ้างถูกอะไรบ้างเยอะแยะมากมายพี่น้องครับคือผมเข้าใจเป็นว่า ในเมื่อพระเจ้าต้องการที่จะทดลองใจผม ผมมองว่าทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นไม่ได้บังเอิญแต่เป็นการลองใจที่มาจากพระเจ้า ผมจะต้องผ่านการทดสอบให้ได้ เหมือนที่พระเยซูคริสต์ผ่านการทดลองสามครั้งใช่ไหมฮะมัทธิวบทที่สี่ใช่ไหมครับอาศัยนะครับ อาศัยพระวจนะของพระเจ้าผมจับจุดนี้ครับนั้นต้องอ่านพระคำพระเจ้าต้องใคร่ครวญต้องภาวนา และเมื่อเจอสถานการณ์ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องนำความคิดไว้คือพระวจนะมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าพระเยซูตรัสเรื่องนี้ใช่ไหมครับมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าดังนั้นการที่ผมเติมเต็มความเชื่อด้วยพระคำพระเจ้าในแต่ละวันเวลาผมเจอสถานการณ์นะครับผมจะมีคำว่ามีพระคัมภีร์เขียนว่าขึ้นมาตักเตือนขึ้นมายับยั้งชั่งใจ เราก็สามารถที่มั่นคงต่อไปได้ไม่งั้นพี่น้องครับเป๋แน่นอน วันนี้เราต้องตั้งศูนย์ให้ดีเติมเต็มความเชื่อให้มั่นพี่น้องครับให้แข็งแรงในสถานการณ์ทุกอย่างพี่น้องครับพระเจ้าเฝ้าดูเราตลอดเวลาพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราขอเพียงแต่เรามั่นใจเหมือนที่ สาวกใช่ไหมที่อยู่ในเรือไหมฮะขาดความมั่นใจทั้งที่พระเยซูก็อยู่ในเรือ ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเรามีความเชื่อไหมครับเชื่อถ้าเป็นน้องมีความเชื่อก็อย่าสงสัยอย่าวิตกกังวล นะอธิษฐานและมอบไว้กับพระเจ้าและดูว่าพระเจ้าจะขับเคลื่อนนะอะไรแบบไหนอย่างไรมันจะสนุกกว่าเนี่ยผมกำลังทำงานเกี่ยวกับ มูลนิธิละพี่น้องครับคุยกันแล้วในทีมของเรา ทีมกลุ่มประกาศข่าวดีจังหวัดตรังเรารวมทีมกัน นะปรึกษากันแล้วลงมติว่าจะจดเป็นมูลนิธิ นะครับมูลนิธิตรัง Christian Center Foundation นะครับและเดี๋ยวจะประชุมในเรื่องของนโยบายต่างๆวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับแล้วก็มอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้านะเชื่อว่าพระเจ้าจะมีเวลาของพระองค์มีวิธีการของพระองค์แต่เรามั่นใจเรามีความเชื่อและเราเองก็พร้อมที่จะร่วมมือกันร่วมใจกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า นั้นไม่มีไม่มีความวิตกกังวลใดๆเกิดขึ้นพี่น้องครับ เชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้หนุนใจใน อี พี ที่สองพี่น้องครับถ้าพี่น้องเติมเต็มความเชื่ออันที่หนึ่งนะ อี พี ที่ผ่านมาก็คืออะไรครับ เติมเต็มความเชื่อด้วยความรู้และความเข้าใจ พี่น้องครับอย่าเป็นคริสเตียนที่ขี้เกียจอ่านคัมภีร์ เราต้องเป็นคริสเตียนที่ขยัน ในการอ่านพระคัมภีร์อ่านไม่พอภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืน ภาวนาจนเข้าใจ นะเมื่อเข้าใจแล้วไม่พอ อี พี นี้ เติมเต็มความเชื่อด้วยการปฏิบัติและลงมือทำพี่น้องครับถ้าใครยังไม่ลงมือทำในเรื่องประกาศข่าวประเสริฐวันนี้พี่น้องต้องทำพี่น้องครับอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในเมื่อพี่น้องมีประสบการณ์พระเจ้าเช่นบางคนหายโรคบางคนได้รับการช่วยกู้อย่างอัศจรรย์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นคือต้นทุนของพี่น้องที่นำมาประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับและผมเชื่อว่าพระเจ้าเฝ้ามองอยู่พระเจ้าก็จะพอพระทัยนั่นหมายถึงว่าบำเหน็จของพี่น้องก็มีแล้วครับในบัญชีสวรรค์ บำเหน็จนี้ใครทำใครได้นะครับ ไม่ใช่ทุกคนได้บำเหน็จนะพี่น้องบำเหน็จใครทำใครได้อย่างที่พระคัมภีร์บอกไว้แล้วครับแม้แต่น้ำแก้วหนึ่งเมื่อเราไปเสิร์ฟให้ใครคนใดหนึ่งนั้นจะไร้บำเหน็จก็หาไม่ได้ดังนั้นวันนี้หนุนใจพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ให้มาก และพี่น้องเติมเต็มความเชื่อผ่านพระคำพระเจ้าโดยการทรงนำและการช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จิตวิญญาณเราจะเข้มแข็งมั่นคงในพระเจ้านะครับนี่เป็น อี พี ที่สองนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเป็น อี พี ที่สามสุดท้ายนะครับก็ยังมีหัวข้อหนึ่งนะหัวข้อหลักยังคงอยู่ในเติมเต็มความเชื่อนะครับกลับมาพบกับผมพี่นะครับในตอนต่อไปครับพี่ชายบอลครับสวัสดีครับ